สวัสดีค่ะ ติดตาม DMC News ในยามเช้าดีๆแบบนี้นะคะ สำนักเรียนวัดพระธรรมกายได้รับรางวัลสำนักเรียนดีเด่นประจำปี 2554 ซึ่งมียอดพระภิกษุสามเณรสอบประโยคบาลีสนามหลวงทุกประโยคร่วมกันได้มากที่สุดในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางค่ะ กองพุทธศาสนศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกองบาลีสนามหลวงจัดพิธีมอบรางวัลสำนักเรียนสำนักศาสนศึกษาดีเด่นและพิธีมุทิตาพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคประจำปีพุทธศักราช 2554 ณ ศาลาสตมานุสรณ์ศาลาเรือนไทยวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธาน สำหรับการจัดพิธีในครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางโครงการทุนเล่าเรียนหลวงได้ถวายทุนแก่หน่วยงานทางการศึกษาของคณะสงฆ์และหน่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะกองบาลีสนามหลวงได้รับทุนเล่าเรียนหลวงจำนวน 76 ทุนและทุนสำนักที่บริหารการศึกษาดีเด่น 5 ทุนดังนั้นทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงร่วมกับกองบาลีสนามหลวงจัดพิธีมอบรางวัลสำนักเรียนสำนักศาสนศึกษาดีเด่นและมุทิตาพระภิกษุสามเณรที่สอบเปรียญธรรม 9 ประโยคซึ่งสำนักเรียนสำนักศาสนศึกษาดีเด่นซึ่งมีนักเรียนสอบประโยคบาลีสนามหลวงทุกประโยคร่วมกันได้มากที่สุดประจำปีพุทธศักราช 2554 มีดังนี้ ส่วนกลางได้แก่วัดโมลีโลกยารามกรุงเทพมหานครหนกลางได้แก่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีหนเหนือได้แก่วัดตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์หนตะวันออกได้แก่วัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทราและหนใต้ได้แก่วัดหาดใหญ่สีตารามจังหวัดสงขลา ส่วนทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยปีพุทธศักราช 2554 ได้ถวายทุนพระภิกษุสามเณรเพื่อเข้าศึกษาชั้นเปรียญธรรมประโยค 6 จำนวน 21 ทุน ทุนละ 6,000 บาท ทุนพระภิกษุสามเณรเข้าศึกษาชั้นเปรียญธรรมประโยค 7 จำนวน 31 ทุน ทุนละ 8,000 บาท ทุนพระภิกษุสามเณรเข้าศึกษาชั้นเปรียญธรรมประโยค 8 จำนวน 14 ทุน ทุนละ 12,000 บาท และทุนพระภิกษุสามเณรเข้าศึกษาชั้นเปรียญธรรมประโยค 9 จำนวน 10 ทุน ทุนละ 16,000 บาท วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดงานสัมมนากฐินสร้างวัดพระธรรมกายบอสตันค่ะ สำหรับภาคเช้า พระอาจารย์ได้เมตตานำปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในวันนี้ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีกัลยาณมิตรเจวงพระจันทร์ ผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรทอดถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนได้รับพรพระ ร่วมกันอธิษฐานจิตและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นการสัมมนากฐินสามัคคีสร้างวัดพระธรรมกายบอสตัน โดยพระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมเรื่องอานิสงส์การทำบุญกฐิน จากนั้นกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร ธนสารดีลกสังวร ประธานกฐินวัดพระธรรมกายบอสตัน ปี 2554 ได้กล่าวเปิดใจถึงความตั้งใจเป็นประธานกฐินในปีนี้ และกล่าวเชิญชวนสาธุชนทุกท่านได้ทำหน้าที่ผู้นำบุญ ต่อมาพระครูวินัยทรปรัชญา โสติชัญโย เจ้าอาวาสได้เมตตามอบธรรมวุฒิให้กับยอดผู้นำบุญที่ตั้งใจจะไปทำหน้าที่บอกบุญ และชวนคนมาร่วมกฐินอย่างเต็มที่ และมอบรางวัลผู้ได้คะแนนสูงสุดประจำสัปดาห์นี้ ในโครงการ The Miracle of Merit in Boston ได้แก่กัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์ จากนั้นเป็นพิธีปล่อยเต่าครั้งแรกของวัดพระธรรมกายบอสตัน ซึ่งสาธุชนได้ร่วมกันปล่อยเต่าด้วยความปิติเบิกบานใจทุกคนค่ะ ค่ะ และช่วงท้ายนี้ก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายก็ได้จัดพิธีโปรยดินเพื่อสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงรายนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2554 ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 087-504-8282 กลับมาติดตาม DMC News ได้อีกครั้งในช่วงเวลา 10 นาฬิกา สวัสดีค่ะ